ต้องทาน้ำมันก่อนหรือเปล่า
รีวิวครับ อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย
เครื่องอบลมร้อน
เครื่องลมร้อน สั่งมาจาก
ช็อป
Shopee ครับทำอะไรนะ
หนึ่งมัน960 บาท
960 บาทนะครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ วันนี้เราจะทอดปลาครับ นี่ครับ มีอุณหภูมิให้เลือกครับ
เป็นไป5 นาที ตอนนี้เราไปตัดต่ออีก
นี่ครับ 30 นาทีผ่านไปนะครับ ก็ เหลือง ใช้ได้ครับ กับสินค้าราคา 990 ผมถือว่า ก็พอได้อยู่นะครับ คุ้มครับ ลองดูเลยครับ จากไอ้ช็อปอะไรนะแม่
ช้อปปิ้ง
Shopee ครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูที่นี่